สวัสดีครับ หก เมษายน วันจักรี ถือเป็นวันสำคัญที่ปวงชนชาวไทย จะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมบรมราชวงศ์จักรี ทรงเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีด้วยครับ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการจัดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันจักรีครับ ณ บริเวณพระปฐมบรมราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติ บริเวณสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ ไปชมกันครับ กองทัพบก ร่วมกับส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันจักรี หก เมษายน โดยได้ร่วมกันทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน แจกจ่ายอาหารพร้อมน้ำดื่มให้กับประชาชน ณ พระปฐมบรมราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติ บริเวณสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยมีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สำหรับวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือวันจักรี ตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งถือเป็นวันสำคัญของชาติ ที่ประชาชนทุกหมู่เหล่า จะได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อราษฎรและแผ่นดิน ในการทรงปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข และพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกมิติอาทิ ด้านการทหาร ด้านการเมืองการปกครอง ด้วยพระเมตตาต่อราษฎรครับ คุณผู้ชมครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ หน่วยทหารของกองทัพบก จะร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพร้อมกันทั่วประเทศ เนื่องในวันจักรี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อประสบกนิกรชาวไทย และแสดงออกถึงความสามัคคีของคนในชาติอย่างพร้อมเพรียงกันครับ
แรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้ม